คุณผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งนะครับ เจอรี่นะครับ เขาก็ให้ปืนAK ทอง <laughs> AK ทองมานะครับ ก็โปรด เรียกว่าเจอรี่นี่เป็นผู้ที่ นะครับสร้างฝันให้กับผมนะครับน้ำตาจะไหลครับ AK จากที่เราเจอขอบฟ้าแล้วก็เหอะนะฮะแต่ว่า เขาก็ให้มานะครับ กราบกราบกราบขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆครับ มีอะไรจะให้อีกไหมฮะ <laughs> มึงก็หน้าด้านเกินไปเนอะไอ้ไป อะไรอีกอะ นี่คือ กระสุนโอ้ no โอ้ ถามก่อนแน่ใจเล่นตัวหน่อยเล่นแน่ใจ ไม่เกรงใจแล้วนะ แบบเจาะเกราะซะด้วยครับ5,000 นัด You sure? Yes รูทเลยครับรออะไรล่ะ เราต้องทำท่าแบบ เย้ขอบคุณมาก เล่นเอาสนักเลย กระสุนธรรมดานี่ทิ้งไปเลยครับแบบกระลัวกระลัว <laughs> กระลัวกระลัวทิ้งไปเลยครับ ไป กูมีเจาะเกราะแล้ว 6,000 นัด ยิงกันตาเปียก ตาเปียกตาแฉะแน่นอนครับ ทิ้งไปสักหน่อยแล้วกันน้ำหนักมันยังล้นอยู่อะทิ้งไปสัก100 นัด ยังไม่ไหวครับยังไม่ไหว อีก100 นัดโอเคไอ้นี่ได้ นี่ครับนี่คือผู้ใหญ่ใจดีนะครับโปรดเรียกเขาว่าเจอรี่คนดีสีสังคมนะครับเจอรี่ <laughs> โอ้น้ำตาจะไหล ไม่มีอะไรจะน้ำตาไหลไปมากกว่านี้แล้วมีคนเปย์ของเนี่ย เราจะโยกย้ายครับโยกย้าย โยกย้ายมาใช้ AK ทองกัน เย้ ดูแม็กยาวซะด้วย อะไร อะไรครับ โอ้ no ระเบิดเหรอ โอ้ เอาแค่ระเบิดก็พอ Kill the boss ไปฆ่าบอสกัน ของเยอะแล้ว แบกไปไม่ไหวแล้วแบบนี้มีอยู่ 3,000 นัดแบบธรรมดามีอยู่ 3,000 ทิ้งสัก 1,800 แล้วกันทิ้งสัก 1,800 ส่วนที่เหลือก็ไปเก็บครับโดยเฉพาะกระสุน rocket launcher เนี่ยผมมีเยอะอยู่เหมือนกันนะอยู่95 นัด 95 นัด เชี่ย95 นัดแน่ ส่วนกระสุนธรรมดาทิ้งไปเลยครับมีแบบไอ้นั่น 6,000 นัด ตาเปียกตาแฉะมาแล้วครับเนี่ย กระสุนนี่บอกเลยว่าไม่ต้องฟาร์มกันแล้วครับ โอเค ไป พร้อมไหมเจอรี่ เจอรี่ครับ เราจะพาไป คือมันไม่ใช่บอสเวล4อ่ะมันเป็นตัวธรรมดา เนี่ยมันไม่ใช่บอสอะ แต่ว่าไปฆ่านี่ก็เปลืองครับ is no boss no boss No bot เขาไม่ใช่บอท ตอนนี้ผมคิดว่าผมไม่อยากจะเก็บปืนไว้ให้เพื่อนแล้วนะเพราะว่าช่องตัวเองนี่ก็น้ำหนักล้นแล้ว แต่ว่า นะ AK มันหายากครับ หายากนะเนี่ย เพราะงั้นเก็บเอาไว้ให้มันดีกว่า เนาะเก็บไว้ให้มันนะเก็บไว้ให้มัน ส่วนนี้ทิ้งไปเลย AK ก็อุ่นใจได้ <laughs> AK เรามี AK เราก็อุ่นใจแล้ว AK นับว่าเป็นปืนที่แรงกระบอกหนึ่งนะครับแรงใช้ได้เลยแหละ แถมยิงมันมากด้วยกระสุนยิ่งกระสุนเยอะนี่ กระหน่ำ summer sale แน่นอนนะครับ Are you ready? มีคนวอนอยากฆ่าบอสมันไม่ใช่บอสแบบนั้นนะครับแต่ว่าสักหน่อยละกันโอ้ happy ละสิ โคตร happy <laughs> เรามีสปอนเซอร์นะครับ ไปที่ไหนมีแต่สปอนเซอร์ แน่แต่ว่า เฮ้ยอ๋อเขาวางเครื่อง warp ไม่ต้องห่วงนะฮะไอ้นี่มัน ไม่เท่าไหร่มันแบบมันยังกระจอกกระจอกอยู่ ยังไม่ถึงขั้นแบบ เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไก่ตื่นแล้ว ไก่ตื่นไม่นะ แตก แตก เพราะกูนี่แหละแตก อะดรีนาลีนชุบไม่เป็นไรมีเยอะเมื่อกี้เห็นมี20กว่าอัน โว้ยเชี่ย ทำไมวอนอย่างนั้นนะครับทำไมวอนเนี่ยโอเค โอเค แอมกอนนี่คือเขาจบจากเกมหรือเขากำลังจะมา โอเค โอ้ยมึงก็ burn กูจังคนมีตั้ง3คน จะ burn อะไรพี่นักหนา คนมีอีกเป็นล้าน เออ แล้วตายยากด้วยนะ อีหอยหลอด เดี๋ยว ไอ้นี่บอสหรือเปล่า ไม่รู้ใช่บอสหรือเปล่านะเดี๋ยว track ก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์ เราจะได้รู้ว่าตัวไหน อยู่ไหน ไม่รู้เหมือนกันครับน่าอยู่ฝั่งนู้น โคตรเยอะ เย้ยเลือดเหลือ3แล้ว โอ้ยเจอรี่มาควันขโมงมาเลย เฮ้ย ใจเย็นจะเยอะไปไหน คือไอตัวกัมมันตรังสีเนี่ยต่อให้เรามีปืนเทพแต่ถ้าเกิดโดนมันยิงใส่นี่ก็ต้องใช้ผ้าฮิวเลยนะครับเพื่อเป็นการ ลบล้างกัมมันตรังสีนะมันโหดมากมันโหดมากๆโอ้ยชิบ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  เจอรี่กูนอนแล้ว เจอรี่กูนอนแล้ว กว่าจะเจ๊ง เอ้ยเดี๋ยวยังมีใต้หลังอีก2ตัว ไม่ใช่2และ5ตัวได้โอ้ย เจอรี่ ลุกขึ้นมา ผมจะให้ยากับ <laughs> ตอบแทน เฮ้ย เจอรี่ไปเกิดหน่อย กูหิวไม่ได้ หิวได้แหละ พี่มึงเหอะ ยิงกูจังเลย โอ้ย วิ่งก่อน เจอรี่ มันซอยเราไม่ย่างด้วย เฮ้ย ยิงอะไรนักหนา บ้านมึงผลิตกระสุนเหรอ บ้านผลิตกระสุนเหรอ เฮ้ย หมาด้วยหมากำลังสี เอ้ย เราต้องเอาตัวยิงระเบิดก่อนนี่ไงเวลซีเจอมันแล้วไอตัวนู้นไงมันอยู่ไกลๆ ไอนี่มันจะสอยเงียบๆมันจะสอยเงียบๆมันจะสอยเงียบๆไอนี่ก็ด้วย <laughs> โอ้ยเสียตัวนี่ว่ะที่มันยิงปืนระเบิดใส่เนี่ย ยิงเหรอยิงนักเหรอยิงนักเหรอฮะ ไอพวกที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยมันพวก แอบเก็บแอบเก็บ แอบสอยแอบสอย โอ้โหยิงไม่มันเลยเว้ย แป๊บนึงเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนไอ้นี่กลาด เอ้ยหลุด เอ้ยช็อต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 ล้วนล้วนไม่เจ๋ง reload แป๊บใจเย็นไอ้น้อง reload โอเค กลาดต่อ มันพ่นไฟมันแล้วกูจุ กูจุ กูจุ มึงต้องตาย เอ้ยแอล เสียงหลุดแต่ไม่ตายหลุดเป็นชิ้น ตาย แม่งโคตรแน่น กว่าจะเจ๊งบง รูทกระสุนระเบิด3นัด3นัดแต่ที่บ้านมีเป็นร้อยแล้วเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนเอ้ยมาเลย กระโดดจ้วงกระโดดจ้วง ยิงโดนเพื่อนตัวเอง กระโดดจ้วงกระโดดจ้วง เดี๋ยวใจเย็นกูอยู่นี่ อยู่นี่ยิงปืนมันก่อนยิงปืนมันก่อนแต่มันเจ๊งเลยเว้ย เอ้ย โอ้ยโดนแก๊สแก๊ส อยู่ก่อน เยโด จะเยอะไปไหน เยอะไปแล้วโอ้ยโดนพ่น มาจากไหนวะเนี่ย โอ้ยด้านหลัง หลังเข้า ยีโดดก่อนแล้วก็ตลบตะแลงหลังมัน แล้วก็ซอยมัน เดี๋ยวก่อนก่อนซอย วิ่งก่อนวิ่งวนมันก่อน วิ่งวนมันก่อน แล้วก็ซอยมันไล่นี่แหละ เฮ้ย เอ้ย ว้าย วิ่ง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  reload วิ่ง reload ใช้เวลานี้ให้มีค่า reload เลย เจ๋งมึงต้องเจ๋ง เจ๋งได้แล้วโว้ย เหนื่อย เฮ้ยมึงตายให้กูเลย <laughs> แต่ละตัวนี้มันแน่นๆทั้งนั้นเลยครับ อะไรวะเนี่ย AK ดีกว่า อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย reload ตรงนี้มีปืนหนึ่งกระบอกเป็นแคมป์เล็กๆแต่ว่าเดี๋ยวก่อนค่อยค้นเฮ้ยกระโดดจ้วง กระโดดจ้วง ติดหินอีเชี่ยเอ้ยผิดจังหวะเลยโดน burn วิ่งก่อนครับ วิ่งก่อนนะครับ ไอ โอ้ยเดี๋ยวติดหินอีกแล้วไอหินก้อนนี้ มันจะฆ่าผมอะ เฮ้ย ไม่พ้นทีอย่างเงี้ย ก็มาอีก2ตัวแล้ว เฮ้ย โอ้ย ส่งพักพวกมาด้วยไอแมงกุจี เฮ้ยปืนระเบิดอุ้ยเลือดลดครึ่งเลยฮะ บางทีก็เริ่มเหนื่อยเนี่ย ฆ่าแค่ไอ้2ตัวนี้ก่อนก็พอแล้วก็เดี๋ยวผมจะค้นแล้วผมจะค้นแคมป์นี่แหละ มีระเบิดปาใส่แม่งเลยเอ้ย2 in 1เจ๋งไปหนึ่ง เย้ย เฮ้ยมันกระโดดจ้วง ช็อต รวน รวนไปซะ อย่าไอ้แมงไอ้แมงไอ้แมงเชี่ยโอ้ยมันจะเด็กตอนล้ม แม่งเอ้ย reload ปืนก่อน ไอ้นั่นก็ฆ่ารัวๆเลยเว้ย หมดตรงนี้ กูขอค้นปืนก่อนที่แคมป์ เดี๋ยวยังมีอีกเหรอ ยังมีอีก กูขอค้นตรงนี้ก่อนใจเย็น นี่แล้วก็รองเท้าโอ้โห เย้ ไม่มันไม่ได้ครับผมว่ามันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วใครวะ ฝั่งนู้นเยอะเยอะมันก็ไม่ได้จริงๆอะไร <laughs> เยอะเกิน เอาไม่ไหว หลบก่อนในเต็นท์หลบพ้นไหมวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน loot ก่อน loot ก่อน เฮ้ยรองเท้าสีเขียวสวย เดี๋ยวก่อนชมความงาม มาหาปืนก่อน เสื้อ First Aid ปืนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยระเบิด รู้แต่หลบไม่พ้น ไม่มีปืนน่ะเอ้าแล้วมันบอกว่ามันมีปืนหนึ่งกระบอก ดับอยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้วะเนี่ย อ๋อนี่ไงสไนอะเดี๋ยวเอ้ย เวนเอ้ย เอาไว้พอ เอาไว้พอโอเคพอแล้ว เราขนหมดแล้วนะครับไอตัวระเบิดมึงอยู่ไหน หาเรื่องจริงๆหาเรื่องจริง หาเรื่องนัก หาเรื่อง เดี๋ยวยิวก่อน reload แป๊บ มึงไอตัวหาเรื่องไอตัวหาเรื่อง เอ้ยกำลังค้นของอยู่ยิงอยู่ได้ ยิงกูอยู่ได้ ยิงอยู่ได้ เย้ย มีอีกเหรอ โอ้ยมึงยิงตั้งแต่ไกลเลยเนาะ เอ้ย เอ้ย ไอ้พากูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มันกระโดดจ้วงแน่เดี๋ยวหลบก่อน เอ้ย หมด EXP ผมว่าแม่งขึ้นเวลแน่ๆเลยเนี่ยเผลอๆ หมดไหม หมดเถอะ กูเหนื่อย โอ้ น่าจะหมดแล้วนะผมว่า น่าจะหมดแล้วตรงนี้เละเลยอะ เล่นกันซะดูเดือดเลยเนาะ เอ้ยแล้วตัวเวล up มันอยู่ตรงไหนเนี่ยไอตัวที่ว่ามันเวล4ครับผมว่ามันน่าจะมีของ drop ดีกว่าตัวอื่นๆนะ XP ได้เท่าไหร่ครับ Explosive XP 2,000 เองเอ๊ะ 2,000 เอง นิดเดียวเองไง โอ้ขาดทุนย่อยยับ ย่อยยับแบบย่อยยับเลยบาทนี้ เปล่าก็จริงๆก็กำไรเยอะอยู่นะมีคนแจกปืนด้วยเอ้ย ไอตัวนี้ตัวหนึ่งไม่เอาแล้ว อ่วมไปหมดแล้ว เจ็บปวดไปหมดแล้วครับ แล้วไอตัวไหนวันที่มันเวลอัพดูไม่ออกด้วยเนี่ย ตรงนี้ก็ซากเกลื่อน ซากเกลื่อนเลยครับ เฮ้ยยังเหนื่อย ตรงนี้มันมีภารกิจนะครับแล้วผมว่าผมจะกลับมาทำ quest นะครับ ตัวมันเหมือนมีเสียงตัวใหญ่อยู่ด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยลื่นตกมาขาหักนี่กูหาแน่ หาไม่ออก <laughs> หาไม่ออกนะ เดี๋ยว เปลี่ยนยานะครับช่องใช้ยานี่เป็นช่องหนึ่งโอเค First Aid เกลี้ยงเลยเนี่ย เกลี้ยงแบบเกลี้ยงเลยครับ แต่ไม่เป็นไร ได้ของอื่นทดแทนมาเยอะ <laughs> ได้ของอื่นทดแทนมาเยอะ เราจะไปทำ quest กันตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ส่วนบอสเนี่ย เราไม่เอาแล้วบอสไม่เอาแล้วครับ บอสพี่พอแล้ว พี่เหนื่อยล้า เหมือนเจ็บขาดใจคือไอ้นี้เนี่ยมันเป็น mission มันอยู่ข้างในบังเกอร์หรือว่าอยู่ข้างนอกบังเกอร์อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มีหมาด้วย เชียร์แล้ว เราเยอะด้วยนะ มานี่คือกูวิ่งผ่าน เจอกัน เมื่อชาติต้องการพี่น้อง โอ้ยตรงนี้มันเหมือนขึ้นได้แล้วก็เหมือนมีของด้วย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยมี Rocket Launcher สภาพใหม่แต่เดี๋ยวก่อน ยังไม่ใช่เวลาชม วิ่งหลบในบังเกอร์ก่อนเอาเฮ้ย มึงอีกแล้ว ไอตัวยิงระเบิดอุตส่าห์วิ่งหนีมันมาเจอมันอีก ประตู เปิด เปิด เปิดแล้ว ลีลาจริงโว้ยเอ้ยบังเกอร์ เขามาหลบแล้ว ตรงนี้มันมี quest อีกนะครับ ไม่แน่ ยิงแค่นี้แล้ว reload ใช้ปืนกลดีกว่าเข้ามาในบังเกอร์เนี่ย soft point ammo โอ้ย อะดรีนาลีนเก็บ นี่ปืนกลหนักตั้งอยู่แต่ว่าน่าจะ สภาพน่าจะ ไม่ขอบเขียวก็ขอบขาว นะ แต่ว่าเรามีขอบทองอะ พอดีดวงพี่มาช่วงนี้ ดวงมาแรงแสกทางโค้งโอ้ย เอ้ย โอ้ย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 แก๊ส โอ้ยเฮ้ย ไอ้พวกนี้มันหุ้มแล้วมันตายยากด้วยเนี่ย แป๊บนึงเหมือนจะมีคนตายแล้วก็มาตรงนี้ลำบากผมวางเครื่องไว้เลยดีกว่า มาเพื่อนๆนี่ วางไว้แล้วเขาจะได้วับมันง่ายๆ วับมาเลย ตรงนี้นะครับบอกเลยว่า ถ้ามันลุกขึ้นมานี่ ฮาแน่ๆ ฮาไม่ออก เฮ้ย quest อยู่ด้านบนหัวผมเหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ย มันมี quest บอกอยู่อะแต่ว่า มันเหมือนจะไม่ได้อยู่ในบังเกอร์นี้นะคือไอในบังเกอร์นี้เนี่ยผมมาสำรวจแล้วนะครับ ผมว่า quest มันอาจจะอยู่ข้างนอกละมั้งผมว่าไปข้างนอกดีกว่าเนี่ย ไปข้างนอกไปข้างนอก quest อาจจะอยู่ข้างนอกนะครับอาจจะอยู่ข้างนอกไปเพื่อนเราจะไปข้างนอกไปดู quest กันว่ามันเป็น quest อะไร แล้วทำไมต้องให้มาหาอะไรปวดหัวแบบนี้ โอ้โหไม่น่าออกแล้วเนี่ย ไม่น่าออกเท่าไหร่นะครับ โอ้ย เอ้ยกัมมันตรังสี โอ้ยเดี๋ยวมันยิงถี่แล้วเลือดลดถี่ด้วย ไปเลยลูกพี่ ลูกพี่แกก็ติดแก๊สนะเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่จอกเกราะเก็บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้ยไอ้ ร้อนอ้าวปิด ขางกูอีกแล้ว บังเกอร์ ออด นั่นแหละวิ่งออกไปหลบแป๊บตรงนี้ เอ้ยโอ้ยมันยิงใส่อีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยว เสียหายรายแสน ใจเย็นไอ้น้อง ใจเย็นไอ้น้องรอบทิศเลย เอ้ยไอ้นี่เจ๊งเรียบร้อย ต่อไปก็เหลือไอ้ตัวป่วนอ้าวตัวป่วนก็เจ๊งแล้ว อันนี้ล็อกเกอร์อันนี้มันล็อกอยู่ครับโอเค ไขไปดูซิ มีแต่ถังครับ หลอกกูนี่หว่าไอ้ตู้นี้ เอ๊ว่าแต่ quest มันอยู่ตรงเนี้ย ก็น่าจะอยู่ในบังเกอร์นะแต่ว่าไม่รู้ว่าทางเข้ามันอยู่ทางไหนครับเอ้ยต้องพูดว่าทางไปรับ quest อะ หรืออาจจะอยู่ด้านล่าง ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะอยู่ด้านล่างนั่นแหละ ด้านล่างด้านล่าง เสียงเอ้ยเดี๋ยวระเบิดใจเย็นเจอรี่ ระเบิด เออ อ้าว อุตส่าห์ยิงด้านหน้าแม่งแล้วไม่เคยยิงมาจากด้านหลังอีก โอ้โห ตรงนี้ระเบิดด้วย แต่ว่าน่าจะระเบิดด้านเพราะมันไม่ระเบิด เอ้ยไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด เสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เออ เงอะ ไม่ระเบิดระเบิดด้าน อุ้ยแต่เดียว แย่ มีหลอก ระเบิดหลอก ไปเกิดดีกว่าเปลืองยาแล้วเนี่ย ก็โอเคครับผม ก็สำหรับเกม Generation Zero นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ